คุณรู้ไหมครับว่า หัวใจของเราไม่ได้เต้นพร้อมกันเสมอไป
หมายความว่ายังไงคะ ก็หัวใจเราก็เต้นตุบตุบตุบเหมือนกันทุกคนไม่ใช่หรอ
ใช่ครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือ หัวใจของแต่ละคนมีจังหวะเฉพาะตัว เหมือนลายนิ้วมือเลยครับ ไม่มีใครมีจังหวะการเต้นหัวใจเหมือนกันเป๊ะ
โอ้โห ไม่เคยคิดเลยค่ะว่าหัวใจแต่ละคนมีเอกลักษณ์ขนาดนั้น
ๆ และที่น่าทึ่งกว่านั้นคือ หัวใจของเราจะปรับจังหวะตามอารมณ์ด้วยนะครับ เวลาตื่นเต้น หัวใจจะเต้นเร็ว แต่ถ้ารู้สึกปลอดภัย หรือมีคนที่เรารักอยู่ใกล้ๆ หัวใจจะช้าลง และเต้นเป็นจังหวะที่เรียบกว่าปกติ
แปลว่า หัวใจของเรารับรู้อารมณ์ได้จริงๆเหรอคะ
ใช่เลยครับ เพราะหัวใจมีระบบประสาทของมันเอง เรียกว่า cardiac nervous system หรือบางคนเรียกว่าสมองดวงที่สองของร่างกาย มันสามารถส่งสัญญาณไปยังสมอง เพื่อบอกว่าเรากำลังรู้สึกอะไรอยู่
ว้าว อย่างนี้เวลาหัวใจเต้นแรงเพราะดีใจ ก็เพราะมันกำลังพูดกับสมองว่า ฉันมีความสุขอยู่ตอนนี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ และสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์ค้นพบอีกอย่างก็คือ เมื่อคนสองคนที่รักกัน หรืออยู่ใกล้กัน หัวใจของพวกเขาจะเริ่มเต้นในจังหวะใกล้เคียงกัน มันคือการซิงก์กันของคลื่นหัวใจที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ
โอ้โห โรแมนติกกว่าที่คิดนะคะ หัวใจของคนเราสื่อสารกันได้โดยไม่ต้องพูดเลย
ใช่ครับ หัวใจไม่ได้มีหน้าที่แค่สูบฉีดเลือด แต่มันยังเป็นเครื่องดนตรีของชีวิต ที่บอกอารมณ์ ความสุข และความสัมพันธ์ของเราได้ด้วย
ฟังแล้วรู้สึกอยากดูแลหัวใจตัวเองให้ดีขึ้นเลยค่ะ ไม่ใช่แค่ให้มันเต้น แต่ให้มันเต้นอย่างมีความหมาย
ขอบคุณที่รับฟัง เรื่องไม่รู้ ตอนหัวใจของคุณไม่ได้เต้นพร้อมกัน อย่าลืมกดติดตามแล้วพบกันใหม่ตอนหน้า กับเรื่องราวที่ทำให้คุณรู้ในสิ่งที่ยังไม่เคยรู้มาก่อนครับ